We have 3 3-minute rounds of strawweight Muay Thai.
สตรอเวทมวยไทย 125 ปอนด์
Fight for the blue trainer เพชรสมานจิม with a 5 record 4 wins and 1 loss, 80% win rate. Representing
ศึกโมร็อกโกครับ
Morocco, Abdessamie
อับเดสซามีเรนิมีครับ
Ranieri. And introducing opponent, fight out of the red trainer เสือจันถกบ้าน
มวยไทยเสือจันทกมวยไทย
31 wins and 10 losses, 76% win rate. Representing Thailand!
พญาครุฑเสือจันทกมวยไทย ยกแรกครับ มุมน้ำเงินอับเดสซามีเรนิมีครับแดงพญาครุฑเสือจันทกมวยไทย เรนิมีนี่สูงกว่าเอา เมาครับ เมาหรือเปล่าเมาครับ เมาครับนับครับต้องนับแล้วเมาครับ โดนหมัดนะครับ กรรมการว่ายังไงครับนับนะครับ ยังไงครับ เกิดอะไรขึ้นครับ โดนหมัดนะเมื่อกี้โดนจับขาแล้วต่อยนะครับ เมานะจริงๆต้องโดนนับแล้วเนี่ย ยังไงครับ โดนใบเหลืองนะครับ ยังไงครับ ดูอาการเมื่อกี้พญาครุฑเมานะ อะไรเกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ยจับขา อ๋อแล้วเตะซ้ำครับ โอเคครับอันนี้ชัดเจนครับ เตะซ้ำตอนพญาครุฑล้มครับ แต่ลูกเร็วมากครับมองไม่เห็นมองไม่ทัน ถึงว่าพญาครุฑลุกขึ้นมาเมาเลย เรนิมี่ซ้ำตอนพญาครุฑ ก้นถึงพื้นนะครับ กรรมการเก่งให้ใบเหลืองไปแล้วครับเรนิมี่ โอ้โหเต็มหน้าเลยครับ โอ้ เลือดหายไปครึ่งหลอด What? อ๋อโอเค The red corner he down, but the blue corner he kick in the chin. Yeah. No, cannot. This is Muay Thai, not MMA.
Ladies and gentlemen, our upcoming 2 and this match will resume.
โอเคครับ ขอโทษกันครับ ครับ เนี่ยโดนเอาโดนอีกแล้วครับ กรรมการเก่งรีบห้าม อย่าคุเตะล่าง โอ้ย ต่อยซ้ายได้ครับไม่มี นี่ครับอีกแล้วนะครับ อีกแล้วนะครับแม่ ล้มแล้วนี่จะซ้ำอย่างเดียวเลยนะครับเรนิมี่ คือรู้ว่าเขาจับขาก็ชอบไปเตะให้เขาจับขานะครับ ต่อยครับ ศอกครับเอาโดนมาซ้าย อ้าวครับยังไงครับ แม่วันนี้พญาครุฑ โดนเตะตั้งแต่แรกเอาหมด โดนเตะปลายคางเข้าไปก็ เจ็บโอ้ยเอาครับโดนคืนแล้วครับ สวยงามครับลูกนี้ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ พญาครุฑครับ ได้นับแล้วครับของจริงครับอันนี้ ซ้ายครับระวังครับ สั้นกว่าเขาครับ ซ้ายครับแม่พญาครุฑจิ้มซ้าย โอ้ยโดนสวนครับพญาครุฑโดนหมัดซ้ายเหมือนกันเตะลำเตะโดนจับอีกแล้ว โดนแต่เขาจะเอาหมุนครับหมัดหมุนครับแม่พญาครุฑโดนจับขาแล้วแก้ด้วยลูกหมุนนะ หมัดซ้ายแลกกัน ต่อย พญาครุฑเอานี่ครับ ตอนนี้โดนเหลี่ยมมวยไทยคืนบ้างแล้ว เหลืออีก30 วินาทีครับ พญาครุฑก็โดนเหมือนกันครับหมัดซ้าย เอาบับบวกกัน ครับเอา ไงครับแม่ ล้มลุกคลุกคลานครับ ดึงให้กดเอาหมุนอีกแล้ว <laughs> นะครับเป็นอันวุ่นเหลือ14 วินาทีครับ โอ้เด้งเชือก ปราบแล้วเตะครับโดนครับเอาโดนศอกกลับครับ แม่ลูกจับขานี่แก้ด้วยศอกกลับนี่มันได้เรื่องจริง เอาโดนมาขวาครับโดนศอกครับเอาหมดยกครับ โอ้ย
Round two.
เอา ไม่เอาฟันยางมาอีกครับแม่ โอ้ย นี่นิมี่นี่ โดนจับขาอีกแล้วมา เอาหมดขวาหมัดขวา เอายังไงครับ เอาลื่นนี่ลื่นมุมศอกโอ้ แม่ งนเงนนี้แล้วพญาครุฑ เขาก็ใหญ่กว่า เอามาซ้ายบวกกัน มาซ้าย ซ้าย วนแม่พญาครุฑวนเตะซ้ายอ้าวทิ้งตัวลงไปก่อนครับ นี่ครับโดนเตะเขาจับขาเลยครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เอาครับ ยุติไปเลยครับใบแดงครับจบเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอ้นิสัยแย่มากครับ โอ้แย่จริงๆครับ โอ้ โอ้โห MMA ก็ไม่ได้นะครับ ถึงจะลงกับพื้นนี่เป็น MMA ก็ไม่ได้นะเตะหน้านี่ โอ้นี่เป็นครั้งแรกในวันลุมพินีเลยนะครับที่ เตะกันจนเตะหน้าจนใบแดงเลยนะครับ ชอบแบบนี้ชอบคอนเทนต์
Disqualification. The winner of this bout is Paya Krut.
พญาครุฑชนะไปนะครับชนะ disqualify ครับ